เพื่อแบบทุกคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าจริงๆคำว่าฟ้อง อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
คือจริงๆคนอาจจะโอ้ จริงๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าคอนเสิร์ตฟ้องแม่เนี่ยเป็นยังไงแต่จะมาเล่าให้ฟัง
ครับ อ่า
คือจริงๆเนี่ยคอนเสิร์ตฟ้องแม่อะไม่มีอะไรเลย
ครับผมไม่มีอะไร
นอกจากคำว่าคิดถึง
เอ้ย
เป็น ฮะ โอ้ย เอาไม้นี้ไม่ค่อยดี เอ้าพูดเองเขินเองนะ เอา จริงๆเป็นเหมือนกับว่าคือคำว่าฟ้องแม่เนี่ยจริงๆไม่ใช่ฟ้องแม่จริงๆหรอกแต่ว่าเป็นคำกวนๆที่คิดขึ้นมาว่าแบบว่าเวลาสาวๆเดินผ่านเนี้ย
ครับ อ่า
สมมติว่าเวลาเราเจอใครที่ชอบนะแล้วเดินผ่านแล้วอยู่ดีๆเขาก็หายไป
อ่ะยกตัวอย่าง
เราก็เสียดายไงเราก็ไม่มีที่พึ่งทางใจ
ครับ
เราก็เลยต้องพึ่งแม่
อ่า
อ่า
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยกลับไปฟ้องแม่แบบบอกสาวว่าเฮ้ยเราไปฟ้องแม่แล้วนะใช่ไหม
เออ
ก็เลยเจอ ก็หมายถึงว่าเจอแม่คือกลับไปฟ้องแม่ไง
โอ้ อ๋อโทษโทษโทษ
กูร้องไห้แล้ว
เอาทิชชู่ไหม
ก็ดีนะตอนนี้แสบตาแล้ว
ร้องไห้เลยไงป้าตา ร้องไห้เลยไงอ๋อเหรอ
ร้องไห้แล้วผมงอนคุณผมงอน
จริงปะ
จริง
โอ้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร น้องคนไม่เป็น
เออ
เข้าใจเข้าใจ อ่ะ
ครับ
คุณมีอะไรจะพูดไหมคุณมีอะไรจะถามอะไรไหมครับ
ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของ part คนแต่งเพลงคนเก่งคนนี้นะครับผม พี่โดมครับผม
อ่า
ก็เพลงนี้นะครับพี่โดม
ใจ ใจความเลย
จารุวัฒน์เป็นคนแต่งนะครับก็เป็นเพลงที่ติดหูมากๆเลย
อ่ะ ครับ ครับพี่โดมเป็นโปรดิวเซอร์
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็พี่เขาให้เปิดกว้างมากๆให้เราได้คิดเห็นแบบแสดงความคิดเห็นต่างๆลงไปซึ่งคนนั้นที่ได้แสดงความคิดเห็นลงไปนั่นก็คือน้องไดมอนด์ด้วยครับ
ครับ อ๋อ
เขาได้แต่งท่อนแรปไป
ผมครับผมครับ จริง คือ ไม่ใช่คือจะบอกว่าถือว่าเป็นโอกาสเราแล้วกันคืองี้ว่าเราอะชอบแต่งแรปอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคแรปที่เราแต่งอะเราอยากจะเอามาใส่ในเพลงในอนาคตของเราแล้วเราก็
อ่า ครับ ใช่
พอฟังเพลงเนี้ยมันเหมือนกับไปจุดไฟครับผมเป็นเหมือนไม้ขีดไฟอะไรเงี้ย
ไม้ขีดไฟ
ใช่แล้วมันแบบเพลงนี้ก็แบบจุดไฟเลย
ครับผม จุดไฟ
จุดไฟให้ผมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเนี้ยมันได้
เฮ้ย
ได้
แล้วมันได้ไหม เก่งมากคุณไดมอนด์คุณเก่ง
ผมครับ
เออ แล้วที่สำคัญนะครับ เพลงนี้ก็ยังไม่ได้มีแค่นั้น
มีอะไรอีก
เพลงนี้คือเขาไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงค่าน้ำนมมาด้วย
เออ
ท่อนแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนะครับ ไม่ได้แบบแต่งแบบโพ่งๆนะก็คือ
เพราะว่า ก็คืออะไรนะ
ก็คือเราไปซื้อลิขสิทธิ์เขามา
อ๋อเราไปซื้อลิขสิทธิ์เข้ามา
เราไปขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้ว
โอเค
ก็เลยเอามาเป็นกิมมิคในเพลงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นท่อนแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนะครับ
โอเค อ่า เฮ้ย นี่เขาแบบมีสอนวิธีการไหว้ที่ถูกต้องด้วยนะรู้เปล่า
ใช่ เรื่องนี้เราโดน train มา
แบบสอนแบบที่ถูกต้อง
ครับ
อย่างรับไหว้
อย่างเราไหว้เป็นยังไง สวัสดีครับ จะอยู่ระดับนี้ โอเค เอาพี่ไดมอนด์สวัสดีครับพี่ นอบน้อมหน่อย คือถ้าแบบปกติ เอาแบบปกตินะ แบบไม่ใช่มารยาททางการ เฮ้ยพี่ไดมอนด์สวัสดีครับ แล้วสวัสดีพ่อแม่สมมุติผมเป็นพ่อ เฮ้ยมอนสวัสดี เฮ้ย ตามไปลูกตามไป ฮะ ขาไม่เรียบร้อย อันนี้คุณโดนนะ ไม่ถูกวิธีนะ คุณโดนนะ ลงมาดูนะ
นี่
อ๋อ ถูกแล้วสอนวิธีการไหว้ให้พี่เขาดูอีกทีหนึ่งว่าการไหว้ที่ถูกวิธีเนี่ย นิ้วจะต้องอยู่ตรงไหน ประมาณไหนระดับไหน
เดี๋ยวต้องอยู่ตรงปลายจมูกนะครับ
นี่คือการไหว้พ่อแม่ อันนี้ด้วย นิ้วก้อยโพ
อ่า
360 องศาเขาขอหมุน เก่งมาก อันนี้ช้างกูอยู่ไหน ไม่ใช่ โอเค ก็ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีเรื่องของ challenge ใน TikTok ด้วย
ครับ
challenge ใน TikTok ของเรานะครับก็จะมี
เรามีเล่นกันยังเล่นกันยัง
ไม่คือมันจะมีคนที่ได้ขึ้นไปดู
อ่า
60 คนข้างบนเขาได้รับท่าไปแล้วแต่คนที่อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้รับท่า
อ่าอ๋อ ครับผม เอ้ย
เราจะปล่อยท่าให้เขาสักนิดนึงแบบรวดเร็วดีไหม
ได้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 ดีกว่าดีกว่าอย่างนั้นดีกว่า
โอเค ทุกคนอยาก รับท่าเต้นไหมครับ
อ่า
งั้นเราเต้นไปพร้อมกันนะครับ
โอเค
โอเค เริ่มเดี๋ยวให้พี่ไดมอนด์สอนนะครับผม
โอเค
โอเค เริ่มที่ท่าแรกครับ เป็นท่าโทรโข่งประกาศตามหาคนหาย ประกาศนะครับผมชูมือขึ้นมา แล้วหมุนหมุนนะครับอ๋อโทษ ทำไมท่าแรกพร้อมชูมือขึ้นมาสองข้างนะครับ คุณไดมอนด์ทำไงต่อ
ขวาจับอย่างนี้
จับอย่างนี้นะทำตามลองทำตาม
อ่าประกาศ
ประกาศ
ตามหา
ตามหา
คน
คนคือแบบแอบอยู่ คน หาย
หายไม่รู้
ก็คือโผล่ขึ้นมาไม่รู้
ไปไหน
ไปไหน
ขโมยหัวใจ
ขโมยหัวใจ
ไป
ผมไป ลองแค่นี้ก่อนทวนกันอีกรอบนะครับทวนแต่แรกอีกรอบนะครับ3 2 1 ประกาศตามหา
ปาก ตา โอน
คนหาย
ไม่
ไม่รู้ไปไหน ขโมยหัวใจผมไป พอได้เนาะพอได้นะต่อนะต่อนะ <laughs> ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเดี๋ยวเรากลับมาทวนอีกรอบเดี๋ยวไปต่อก่อน ก็คือต่อนะมันจะเป็นท่อนใครก็ได้ช่วยทีเธอคนดีไปอยู่ที่ใดตอน
คำว่าที่อ่ะที่
คือเราจะกลับมาเต้นคำว่าที่ใดก็คือแบบที่คือแอบแบบฮึบแล้วก็แว่ ก็คือแบบฮึบแล้วก็แว่นะครับผมแบบจ้าเอ๋จ้าเอ๋เธอคนดีไปอยู่ที่ใด
ที่ใด
ที่ใด ครับผมแล้วก็จะเป็นเนี่ยเธอใจจับคำว่าใจ ใจร้ายใจร้าย จับใจแล้วก็ร้ายฟ้องใคร
ของใคร
ฟ้องใครเอามือป้องหู ฟ้องใครที่ไหน
ที่ไหน
ที่ไหนพยักหน้า
ที่ไหนแล้วก็ฟรีสไตล์
ฟ้องใครที่ไหน
จะได้ตัวเธอมาไปคงไม่ดีกว่าไปก็ว่ามาถ้าใจไปก็ใจเรามาแลก
แลกกันไปจบคำว่าแลกกันนะครับผม
แลกกัน
เหมือนเอาใจเนี่ยเอาแบบเอาใจมาแลกกันเอาหัวใจมาแลกกันเอา เป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกต้องนั้นเรามาทวนกันตั้งแต่แรกคุณไดมอนด์ร้องไปด้วย
นะครับทุกคน
ครับลองทวนดูนะ
ผมเชื่อว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วนะฮะเพราะว่านี่เดี๋ยวเราจะลง TikTok กันด้วยไง เดี๋ยวจะมี
เราจะถ่ายรวมกัน
TikTok ด้วยแล้วเราก็หวังว่าถ้าเต้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าง่าย
ง่าย
ง่ายเพราะว่าจริงๆอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับพวกเราด้วย
ถูกต้องครับผม
นะครับในเรื่องของเพลงแล้วก็เรื่องของท่าเต้น
ครับผม
ใช่ครับ
ได้นั้นเรามาลองกันเลยตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม
อ่า ครับผม
พร้อมกันนะครับ
โอเค
แบบช้าๆก่อนเนาะหรือว่าแบบเต็มแบบ ปกติเลย
ผมว่าปกติเลย
ปกติเลยนะให้เขาเปิดเพลงมาด้วยดีกว่า
อ่ะ
ดีไหม
ฮะ อุ้ยไม่ได้ใช่ไหม
มองไม่เห็น
อ๋อมองไม่เห็น
อันนั้นช้าๆรอบหนึ่งช้าๆรอบหนึ่ง ช้าๆรอบหนึ่ง
ขออีกรอบ
คุณไปฝั่งนู้นเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้
อ่ะ นี่บอสจุดศูนย์สูตรอยู่ตรงนี้เพื่อน
ขอโทษ
เนี่ย
ผมเบี้ยว
เราเห็นเราหมดเลย นี่ ประกาศตามหา ใครก็ได้ช่วย เธอ ฟ้องใคร ที่ไหน ถึงจะได้ตัวเธอมาไปฟ้องแม่ดีกว่า ถ้าใจไปก็ใจลองมา กัน
พอได้เนาะ พอได้พอได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเพื่อนเรา
โอเคครับ
พี่เชื่อว่าหนูทำได้สู้ๆครับ ลองก่อน
จริงป่ะ พี่เชื่อว่าหนูทำได้
ลองกับเพลงลองกับเพลง ขอเพลงหน่อยนะครับ
ประกาศตามหาคนหายไม่รู้ไปไหนขโมยหัวใจผมไปใครก็ได้ช่วยทีเธอคนนี้ไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเธอใจร้ายฟ้องใครที่ไหนถึงจะได้ตัวเธอมาไปก็ไม่ดีกว่าเอาให้กลัวมาถ้าใจไปก็ใจเรามาแลกกัน
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเคเก่งมากเก่งมากถือว่าทุกคนทำได้ดี
ดีมากๆเลย
ดีมากๆเลยครับ
เป็นการรับท่าครั้งแรกเราเต้นกันได้พร้อมเพรียงกันมาก
ถูกต้อง
นะครับผม ฮะ ภูมิใจมากๆ คือ ดีมาก พี่เชื่อว่าหนูทำได้
ครับผม
จำไว้อันนี้ฮาจริงอันนี้ฮาจริง
กลายเป็นเรื่องตลกซะแล้ว
อันนี้ฮาจริง
โอ้ขำสะใจขนาดนั้นเชียว ถือว่าฝากด้วยนะครับสำหรับ challenge นี้เอากลับไปเต้นด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับ ฟ้องแม่ _challenge นะครับแล้วสำหรับเทรนด์
ครับ
Twitter วันนี้ก็มีเทรนด์ X พูดผิด
ไม่ใช่
ขอโทษขอโทษ ลบตัดออกตัดออก ตัดได้ไหม
เอางี้
อ๋อไม่เป็นไร ไม่ผิดไม่ผิดฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับ
เทรน X
เอาขอติดแฮชแท็กก่อน
แฮชแท็ก
แฮชแท็กคือ
ฟ้องแม่ดีกว่าหนึ่ง
ฟ้องแม่ดีกว่า MV _boss diamond เก่งมากเก่งมากไดมอนด์คุณเก่งแล้วคุณเก่งแล้ว
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากด้วย
ครับ ฮะ โอ้ย ฮะ
อ้าวพี่ก้างมีอะไรจะพูดไหมครับ
โอ้โห มาเปิดซีนใหญ่ซะด้วย
พี่กังพี่กังพี่กัง
พี่ อะไรครับอะไรครับ
พี่ลองพูดพี่เชื่อว่าหนูทำได้
พี่เชื่อว่าหนูทำได้ครับผม มันมีอะไรอ่ะ
เปล่าพี่มันไม่มีอะไรเลย มันทำเป็นเรื่องใหญ่อ่ะ
ไม่มีอะไร เราพูดโดยไม่รู้อะไรก็ไม่ พี่
ลองพี่
อะไรนะครับ
โอเคไปด้วยไมค์ดับอีกแล้วขอยืมไมค์หน่อยโอเค ไม่เป็นไรครับเนาะโอเค เราจะถ่ายรูปกันนะครับผม